สวัสดีนักผจญภัยทุกท่าน วันนี้เรามีเกมมาใหม่มาแนะนำครับ เป็นเกมแนว Action Survival เกมจะแนะนำให้ผู้เล่นทำฟาร์ม สร้างบ้าน ลง dungeon และจับสัตว์เป็นของตัวเองครับ โดยจุดเด่นของเกมครับ คือการที่ให้เราออกผจญภัยในโลกแฟนตาซี พร้อมกับการตีบอสและจับ monster ที่เรียกว่า pals เพื่อมาช่วยในการต่อสู้และทำกิจกรรมต่างๆ โดยถูกเรียกกันว่าเป็นโปเกมอนเวอร์ชันมีปืน ซึ่งระบบเจ๋งๆ ยังมีอีกเพียบเลยครับ ส่วนตัวเกมเปิดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา และทำยอดขาย สาม วันแรกไปถึง สี่ ล้านชุดเลยครับ แถมยังเป็นผลงานของผู้สร้างชื่อดังอย่างเกม Craftopia อีกด้วยครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญพบกับเกม Palworld ในส่วนของระบบการสร้างห้อง เราสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์โดยโหมด Multiplayer เนี่ย เราสามารถปรับเป็นสาธารณะ หรือไม่ก็ปิดเป็น private ก็ได้ครับ แต่สามารถรองรับผู้เล่นได้ถึง สามสิบสอง คนเลย และเกมสามารถปรับความยากของเซิร์ฟเวอร์ได้ โดยเราจะปรับเป็นโหมดใดก็ได้ หรือจะปรับเป็นโหมด Creative ก็ยังได้ครับ แต่เราขอแนะนำให้ปรับเป็น normal ก็พอครับ เพราะมอนของเกมนี้เนี่ยตีแรงมากๆเลยครับ ในส่วนของการสร้างตัวละคร ถ้าผู้เล่นท่านใดไม่อยากสร้างหรือตกแต่งเอง จะมีแม่แบบ preset มาให้ แต่สำหรับผู้เล่นที่เป็นสายแต่งตัวและแต่งหน้าของตัวละครเนี่ย เกมนี้มีระบบพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นรูปร่าง หน้าตา และทรงผม และรวมถึงเสียงของตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลยครับ หนึ่ง รวบรวมของและสร้าง เมื่อคุณเริ่มเกม คุณจะตื่นขึ้นมาบนเกาะ ก่อนที่คุณจะเริ่มออกผจญภัยในป่าที่คุณไม่รู้จัก หน้าต่างการฝึกสอนจะปรากฏมาทางมุมขวาบน เพื่อแนะนำให้ผู้เล่นไปทำสิ่งที่ควรทำเป็นอันดับแรก แนะนำว่าให้เก็บของตามพื้นก่อน เนื่องจากเรามีเพียงมือเท่านั้น เลยต้องพึ่งพาการเก็บของ และเปิดเมนูเพื่อสร้างสิ่งของต่างๆ สอง สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับตั้ง Palbox Palbox จะเป็นเหมือนฐานที่เอาไว้เก็บ pals แถมสามารถวาร์ปไปยังจุดต่างๆตาม map และที่สำคัญยังสามารถดึงศักยภาพของน้อนๆ Pal มาใช้ได้อีกด้วย เมื่อเราเริ่มเกมจะไม่สุ่มเกิดเหมือน Minecraft ดังนั้นเมื่อเราเรียนรู้การสร้างเบื้องต้นแล้ว เราควรพยายามมองหาพื้นที่ราบขนาดใหญ่เพื่อสร้างบ้าน หากเป็นไปได้ลองสำรวจพื้นที่ที่มีหน้าผาด้านหลัง เพื่อให้ผู้บุกรุกโจมตีได้ฝั่งเดียว สาม การต่อสู้และการจับ Pal การจับ Pal เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหลักควบคู่ไปกับการสร้างฐานและการต่อสู้กับบอส เรายังสามารถเพิ่มเลเวลให้กับ Pal โดยการสำรวจดินแดนหรือเอาชนะศัตรู คุณยังสามารถให้มิตรสหาย Pal คอยช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าเขานั้นจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจ ในฟาร์ม เกมนี้สามารถให้คุณทำได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นเพาะพันธุ์ ต่อสู้ ให้ทำงานในโรงงาน และยังสามารถขายหรือฆ่า Pal ของคุณเพื่อเป็นอาหารได้ Alpha Pal คือ Pal พิเศษเฉพาะการต่อสู้กับบอส เมื่อถูกจับกุมจะมีเครื่องหมายอัลฟาบนไอคอนหรือชื่อของพวกเขา ใน dungeon จะมี Alpha Boss Pal อยู่ท้ายสุดของ dungeon เสมอ บอส Pal เหล่านี้ก็เหมือน Pal ตัวอื่นๆที่สามารถถูกจับกุมได้ แต่ต่างจากตัวอื่นตรงที่ผู้เล่นสามารถสุ่ม Pal ตัวไหนที่คุณต่อสู้ในตอนท้ายของ dungeon ได้ บอสเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่าเวอร์ชันมาตรฐาน และสถิติก็ดีกว่า คุณสามารถจับบอสเหล่านี้ได้เหมือน Pal มาตรฐาน แม้ว่าพวกมันจะกลับไปสู่ค่ามาตรฐานบ้าง เมื่อถูกจับกุมก็ตาม แต่ก่อนอื่นคุณต้องจับพวกมันมาก่อน สี่ การผ่านภารกิจ ภารกิจในเกมมี สอง ประเภท ที่มุมขวาบนของหน้าจอ คือหน้าต่างฝึกสอน นอกเหนือจากการบอกผู้เล่นว่าปุ่มใดทำอะไร ยังเป็นแนวทางที่นำไปสู่การต่อสู้ครั้งใหญ่ต่อ Ray Syndicate ซึ่งเป็นทีม Rocket จากโปเกมอนเวอร์ชันโลกนี้ ระบบภารกิจอื่นเกี่ยวข้องกับภารกิจที่พบใน Palbox การทำภารกิจให้สำเร็จจะช่วยให้เพิ่มระดับของ Palbox และเพิ่มจำนวนของ Pals ที่สามารถนำไปใช้ในฐานได้ เมื่อผู้เล่นมี Pal มากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งของต่างๆก็ยิ่งสร้างรวดเร็วมากเท่านั้น อย่าลืมมุ่งความสนใจไปที่ภารกิจ Palbox และหน้าต่างการฝึกสอนสัก สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับทุกสิ่ง ตั้งแต่การสร้างโครงสร้างจนไปถึงการจับ Pals ห้า การสำรวจ หลังจากที่ทำทุกอย่างและอัพ skill ให้ตัวละครแล้ว คุณควรออกผจญภัยในสิ่งแปลกหน้า โดยรวมแล้วคุณอาจต้องการใช้เวลา ห้าถึงสิบ ชั่วโมง ในการทำกิจกรรมก่อนหน้านี้ เพื่อปลดล็อกสิ่งของต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นประสบการณ์ Minecraft พร้อมคำใบ้ของโปเกมอน สิ่งนี้นำไปสู่การสำรวจของคุณที่ง่ายขึ้น คุณควรเตรียมอานให้พร้อมสำหรับ Pal เช่นเมลปากาซึ่งสามารถวิ่งด้วยความเร็วบนพื้นได้ หรือตัว Nitewing ที่สามารถบินได้ ขั้นตอนต่อไปถือว่าเป็นประสบการณ์การ Survival คือการสำรวจโลกเพื่อปลดล็อกสถานที่ที่รวดเร็ว รวบรวม Pal ตัวใหม่ รวบรวมวัตถุต่างพื้นที่ และท้ายที่สุดก็บดขยี้ให้สิ้นซาก และเมื่อคุณเลเวล ยี่สิบถึงสามสิบ พวกคุณอาจต้องการริเริ่มตีบอส Rain Syndicate หรือ Pal ที่กล่าวไปข้างต้น เอาล่ะครับ เป็นไงกันบ้างสำหรับข้อมูลดีๆของเกม Palworld คิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ และที่สำคัญครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆได้ที่ช่อง NEX Studio นะครับ